สวัสดีค่ะ วารีสายน้ำชาแนลค่ะ วันนี้มาร่วมงานบุญนะคะ
ฮัลโหล
ขออนุญาตเอาลง YouTube นะ
ญาติโยมที่อยู่ตามไหล่ทาง นะที่บ้านอยู่ติดถนนเชิญนะเข้ามาสู่ขบวนแห่ ผ้ากฐินตอนนี้ กำลังเดินตามถนนในหมู่บ้านขบวนแห่ก็ยาวเหยียดเลย
คิดถึงเหรอ
เรียนเชิญทุกท่านเลยพี่น้องมงพี่น้องเมียนพี่น้องลือพี่น้องเลาะขมุกในชุมชนป่ากลางของเรา
จ้ะ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะวันนี้นะได้ ต้อนรับ สายทานสายบุญ จาก ที่ต่างๆที่มาร่วมบุญทอดกฐินที่
มันมืดเลยเนี่ย
วัด หมู่บ้านของเรา ใครที่เตรียมต้นเงิน เตรียมต้นบุญต้นกฐินเอาไว้ก็เชิญเลยนะเชิญเข้ามา
กล้องหลังอยู่ไหนอ่ะ
แทรกเข้ามาในแถว
กล้องหน้าอยู่ไหน
เลย
กล้องหน้า
ทำไมไม่มีกล้องหน้าเลย
เอ้ยทำไมถ่ายวิดีโอมันได้กล้องหน้า
ขบวนแห่ องค์กฐิน ผ้ากฐิน ของวัดป่ากลาง ตอนนี้กำลังแห่ กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ทางถนนที่ไปทางวัด
แซงอะไรก็แซงไม่ได้
เชิญนะเรียนเชิญทุกท่านเลย มาร่วมบุญกฐินมาแห่องค์กฐิน
ก็มัน หน้ามาได้ <laughs> กล้องหน้าไม่ได้
หนูมองไม่เห็นอะไร <laughs> น้ำหนึ่งหมามากะ
ถ่ายวิดีโอ อยู่ปุ่น บ่ได้บังเด้อ ค่ะ ฮ้อน
เดี๋ยวหนูช้าๆหน่อยนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขอลง YouTube นะ ลุงช้านขาดไปคนหนึ่งนะ ขาดก่อขาดไปคนหนึ่ง ลง YouTube นะคะ เดี๋ยวตามดูสายน้ำชาแนล สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ